สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่เกม Ai Shoujo ใน อี พี ที่สอง ในครั้งนี้นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ยผมเสียเวลาสร้างตัวละครแล้วก็สร้างบ้านซึ่งไอ้สร้างบ้านเนี่ยสร้างนานมากๆ แล้วก็บ้านดันใช้งานไม่ได้อีก แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ปรับแก้อะไรนะ ผมขี้เกียจมานั่งเริ่มเล่นใหม่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเล่นต่อจากของเดิมนี่แหละครับ ต่อให้บ้านมันจะเป็นยังไงก็ตามนั้นเลยก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาเป็นยังไงเรื่องราวจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ไปรับชมในคลิปกันได้เลยครับ หาดทรายแสนสวย ทะเลอันกว้างใหญ่และท้องฟ้าที่สดใส ทั้งหมดนี้มันจะดูดีมากๆเลยถ้าหากว่าบ้านเราใช้งานได้ แต่มันก็ยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม ผมตอนนี้ผมตัดใจละจะทิ้งบ้านหลังนี้ไปก็แล้วกันนะ ลาก่อนบ้านจ๋าทำภารกิจกันต่อดีกว่าเนาะ วันนี้เราจะลุยเนื้อเรื่องกันไปครับลุย ป่าไม้นี่แบบ feel ดีจัดจัดโอ้น้ำตก อู้สวยงามจริง อืมนี่แหละ feel ติดเกาะมันต้องแบบนี้ อยากไปเล่นน้ำตกมากเลยอ่ะไปแล้วไปไม่ได้ครับ มันจำกัดไปให้เดินแค่นี้นะ ไปถึงน้ำตกไม่ได้ก็ได้แต่มองไปละกัน วิวดีมากๆน้ำนี่น่าจะเย็นสดชื่นเลยนะไป อ๋อ มี action นิดๆกระโดด โอเค feel ลุยป่าครับ feel ลุยป่า ตรงนี้ มีก้มด้วยมี ให้ความรู้สึกแบบผจญภัยอ่ะ โอ้ยแล้วเราก็มาเปิดเจอที่ใหม่สัตว์ด้วยครับอะไรเนี่ยตึกร้างเหรอ โอ้เยี่ยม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  ไปครับ อ๋อนี่สาวน้อยของเราอยู่ตรงนี้เห็นละเห็นละ สำรวจก่อนสำรวจก่อน โอ้โห มีน้ำร้อนให้ด้วยนะเนี่ยเจ๋ง มีแปลงปลูกผักเหมือนจะเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตใหม่ของเรานะครับด้านหลังไปได้ไหม ทะลุได้ เยี่ยมเลย สำรวจอ๋อตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ และนี่คือเอียง สำรวจหน่อยนี่คือทางอะไรเคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยครับโอ้ยนี่มันทางเดินใหม่แล้วเหรอเนี่ย ไงดีวะสำรวจก่อนไป โอ้ ไปทางภูเขาด้วยนะครับ เอ๊ะ อันนั้นมันบ้านเราป่ะน่ะ อ๋อ มัน อ๋อ มัน มันคือทาง ทางกลับบ้าน โอเค นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะ โอเคครับ นี่ก็เราสามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราอยากผ่านน้ำตกก็ไปอีกทางนึง อ่า มาครับ ดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อ เข้าไปในบ้านเลย นี่ มีสาวคนใหม่ด้วย เข้าคัตซีนครับ
誰？
เฮ้ย เหมือนเธอจะตกใจที่เจอเรานะ แต่สาวน้อยข้างๆที่มาก่อนเรายังไม่ตกใจหรอ ว้าว ตัวละครดีไซน์ออกมาสวยนะครับ ใช้ได้เลย ชุดก็มีความเซ็กซี่นิดๆ เยี่ยมเลยครับ แบบนี้ แต่ดูลักษณะเธอเหมือนแบบมีเป้มีอะไรน่าจะนักผจญภัยแหละมั้ง หรือไม่ก็นักติดเกาะเหมือนกัน มา
いい度胸ね。
โอเคครับ สรุปกันง่ายๆสั้นๆเลยนะ เพราะว่าเนื้อหาที่เขาคุยกันเนี่ย จริงๆมันยาวมาก ยาวแบบหลายบรรทัดเลยล่ะ เอาแบบง่ายๆก็คือ เธอคนนี้นะครับ มีชื่อว่าชาญ เขาเป็นเหมือนนักล่าสมบัติคนหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเนี่ย เธอก็ตกใจเล็กๆนะ ที่เราเข้าไปหาแบบไม่ทักไม่ทายอะไรเลย แล้วก็คิดว่าเราเนี่ยจะเป็นคู่แข่งที่ อ่า ออกล่าสมบัติแข่งกับเขา แต่พอเราได้เล่าเรื่องราวให้เขาฟังว่า เออ เราอะติดเกาะแบบเนี้ยตื่นขึ้นมาเราก็จำอะไรไม่ได้เลย เธอก็ตัดสินใจที่จะเชื่อเรานะครับ เพราะคิดว่าเราคงเป็นคนรวยที่ อ่า อาจจะนั่งเรือเล่นแล้วเรือล่มก็เลยกะคิดว่าจะเอาเราเนี่ยจับตัวไปเรียกค่าไถ่ เออ เร็วจริงจัง <laughs> เราก็เลยได้พักที่นี่นะครับ ในฐานะที่พักใหม่ของเรา แล้วเราก็จะอยู่ในสถานะทาสของเธอ ส่วนตัวละครตัวเนี้ยก็จะกลายมาเป็นเหมือนร้านค้าภายในเกมนะ ตรงนี้เขาก็จะอธิบายว่าเราต้องทำการเพิ่ม stat ตัวละครเราถึงจะปลดล็อก mission ต่อไปได้ โอเคครับ เราก็มี mission ว่าเราต้องช่วยให้เธอคนนี้เรียนรู้นะครับ เพื่อเสริม stat แล้วไปด่านต่อไป แล้วก็ลองคุยกันดู
何？
นี่ตอนนี้เราสามารถที่จะคุยได้แล้วนะทีนี้เราก็ลอง test ระบบกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากการให้ของขวัญนนะ เราก็จะมี เอ่อ นี่แหละ ให้เลย มึบ
嬉しいわ。
นี่ให้ของขวัญได้แล้วเป็นไง มาถึงปุ๊บก็ให้เลยครับ เอาใจก่อน เอาใจก่อน แล้วก็พูดคุยกันสักเล็กน้อย สวัสดี how are you แล้วกันง่ายๆนะครับ เป็นไงบ้าง
ありがとう。
ก็ตอบง่ายๆเลยเนาะ แล้วก็ชมเธออีกสักหน่อย อ่ะครับผม นี่ชมหน้าตา
ありがとう。
ก็ตอบมาแค่อาริกาโตะง่ายๆ โอเคครับ เราก็จบการสนทนาเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอสำรวจพื้นที่ก่อน
またね。
นี่ปลดล็อกที่ใหม่ทั้งทีเราก็ต้องมาสำรวจมีเตียงให้ด้วยเยี่ยมเลย นอนได้ใช่ไหม นั่น นอนได้ซะด้วย ยอดครับ นี่คือ turn on light แล้วก็ นี่มีการค้นฟาร์มของได้อะครับ ผมก็ฟาร์มเลย นี่ค้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ค้นหมดไม่สนบ้านใครครับ ฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียว มีจุดทำครัวให้ด้วย เยี่ยม เราก็ไม่จำเป็นต้องก่อกองไฟแล้วก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้คือ ฟาร์มก่อน ก่อนค้นฟาร์มก่อน <laughs> เพราะเกมนี้เหมือนเป็นเกมเน้นแนวฟาร์มเพื่อเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้นะ เราก็ต้อง อืม นี่คือสะพานที่ขาด โอเคครับ นี่ไง มันก็จะมีบอกว่าเราต้องให้ตัวละครเนี่ยเติบโตไปขั้นขั้นนี้ก่อนเราถึงจะเปิด area ได้ อุ้ยตรงนี้มีกล่องด้วย เปิดหน่อยสิ ครับผม เป็นกล่องเก็บของนะ ก็ยัง ยังไม่จำเป็นต้องของเรายังน้อยอยู่ ยังไม่จำเป็นก็ได้ โอเคครับ ในเมื่อเราฟาร์มได้อย่างนี้เราก็ฟาร์มยาวๆ มีอะไรให้ขุดให้คุยไหม หาที่ฟาร์มครับ ฟาร์มยาวๆ นั่นตรงนี้ใช้ได้แล้ว ไอ้เครื่องนี้ก็คือเครื่องเปลี่ยนผู้หญิงนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนผู้หญิงเป็นคนใหม่ได้ แล้วก็ เหมือนจะต้องมีพลั่ว ตอนนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เช็คอุปกรณ์ตัวเองสักนิดนึง ตอนนี้เรามีถุงมือ มี เบ็ดตกปลาสองอย่าง โอเคครับ เราจำเป็นที่จะต้องฟาร์มเยอะๆเลยเพื่อที่จะได้อุปกรณ์อะไรต่างๆ เหมือนเกมนี้มันเน้นฟาร์มยังไงไม่รู้อ่ะ อ่ะขุดไม่ได้ แต่เครื่องนั้นใช้ได้แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าที่นี่ใช้ได้หรือเปล่า บางทีบ้านเราอาจจะใช้ได้ก็ได้ ถ้าบ้านเราใช้ได้นี่จะเป็นอะไรที่จ้าบมาก นี่น้องเอลิจังกำลังเฮ้ยเปิดได้แล้วทุกคน บ้านผมใช้ได้ได้แล้วโว้ย บ้านผมใช้งานได้แล้ว ไม่มีอะไรจะดีใจมากไปกว่านี้แล้วครับ พาทัวร์ในบ้านหน่อยนี่เป็นไง เปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอบาร์ เป็นบาร์ที่แบบว่า มีวิวหน้าต่างให้ดูข้างหลังได้ วิวดีเปล่า โห วิวข้างหลังเป็นธรรมชาติด้วยนะ บาร์แบบนี้หาได้ยาก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโซฟาเก้าอี้ครับ เหมือนไปนั่งพักผ่อนเล่นๆมีไฟให้ด้วย ข้างในก็จะเป็นเตียง หรูกว่าบ้านไอ้เจชาญอีกเป็นไง โห ใครจะไปนอนที่นั่นในเมื่อเรามีเตียงที่ดีขนาดนี้ถูกต้องไหมครับทุกคน น่า รู้สึกปลอดภัยมาก นี่แหละบ้านของเราในที่สุด ออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะมีเตา มีเตาเสร็จปุ๊บก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย นี่เลย โดดได้ไหมเนี่ย เล่นน้ำไม่ได้นะครับ เอาไว้ตกแต่งเฉยๆ แต่ไม่เป็นไรมันก็สวยดี อ่า มีมานั่งตรงข้างหน้าด้วยครับ แบบเผื่อไว้นั่งชมวิวนะ สุดยอด นี่แหละ ในที่สุดผมก็ใช้บ้านได้สักที ดีใจจัง พักความดีใจไว้ก่อนเราฟาร์มต่อดีกว่า เพราะว่าของใช้ที่จำเป็นมีเยอะ เราจะได้เติบโตให้ไวนะครับ เหมือนเขาบอกว่าถ้าค่าความลัสหรือค่าความงี่เต็มเนี่ย เราสามารถที่จะไปขอมีอะไรกับเธอได้ ตอนนี้เราก็เช็คหน่อยอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าความหิวยังไม่หิวมาก โอเคครับ ยังเรื่อยๆอยู่นะ งั้นเราก็ฟาร์มต่อได้เรื่อยๆ ยังไม่ต้องเร่ง ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ฟาร์มไหนดูสิ มีจุดไหน ที่เราจะเก็บเล็กผสมน้อยได้อีก เอ๊ะ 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 อะไรแบบแบบ นี่ไง ไม่คลาดสายตาไปหรอครับ แคมป์เราก็กลับมาใช้ได้ตามปกติแล้วด้วยนะ เออ เก็บ เก็บหมด เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เออ ผมลืมไปเลยอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นระบบร้านค้าใช่ไหม เธอคนนั้นเป็นร้านค้า ผมก็ลืมไปว่ามันมีอะไรขายบ้างเนี่ย ผมไปเช็คหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรขายเนาะ กับเจชาน ระหว่างทางถ้าเจออะไรก็จะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วมั้งตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปหาร้านค้าของเราดู ดูว่า อ๋อ นี่คือจุด จุดอาบน้ำแน่เลย เพราะว่ามันมีโลโก้อาบน้ำข้างล่างนะครับ โอเค เอ๊ะ ตรงนี้ขุดได้ เราต้องหาที่ขุดให้ไวแล้วล่ะ นี่มีการล้วง ล้วงไปในต้นไม้ เรานักล้วงอยู่แล้วด้วย ฟาร์มครบรอบหนึ่งรอบแล้วเราได้อะไรมาบ้างไหนดูกันหน่อยสิ ของมันอยู่ตรงไหนวะ นี่มั้งกระเป๋า อือฮึของที่เราได้แต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานอะไรยังไงได้บ้างนะครับ แต่ที่รู้ๆคือเราได้สองดาวมาด้วย เนี่ย ได้มาสองอย่าง ได้เมล็ดพันธุ์มามันปลูกได้ปะ เทส ปึ๊บ ลองดูครับ plant นี่ คือรอสิบห้านาทีเราก็จะได้ผลผลิต สุดยอด เอาละ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เราสามารถแลกเปลี่ยนอะไรกับเธอได้
何か集めてきてくれた？
เยี่ยม มีน้ำดื่มด้วย แต่น้ำดื่มไม่จำเป็นมั้ง ถ้าเราต้มน้ำได้ ครับนูโดล บะหมี่ถ้วยในเกาะนี่คืออะไรที่แบบของอร่อยอะ มียาด้วย สมมติถ้าเราอยากได้ยาอะอ๋อ แล้วเราก็ต้อง trade trade กับของที่เรามี เข้าใจเลย โอเคครับ ก็คือ rate ตรงนี้เหมือนเป็นราคาค่าเงินของเรานะครับ แล้วก็ rate ของ อ่า ตรงเนี้ยที่มีหนึ่งร้อยเนี่ย คล้ายๆว่าเราต้องเอา rate ของเรากับ rate ของเขามาให้มันเท่ากันนี่เอง โอเค ตอนนี้เรายัง
材料が集まったらまた来てね。それじゃあ、私。
ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะครับ และดูเหมือนเวลามันจะเปลี่ยนได้นะ ตอนนี้ก็ได้เป็นตอนกลางวันแล้ว โอ้ แสงสีสันสวยงามแต่สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อน เวลาไม่พอแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ